นี่แกปิดบังเรื่องใหญ่แบบนี้กับครอบครัวได้ไงวะ
ก็ผมรู้ไงว่าถ้าบอกพี่ไปพี่ก็โมโหแบบเนี้ย
พี่จี ทำไมแกถึงได้เลวได้เห็นแก่ตัวแบบนี้วะนี่แกรู้ไหม ว่าเมียแกต้องลำบากขนาดไหนที่ต้องใช้ชีวิตอยู่คนเดียวแบบนี้ แล้วแอปคู่หมั้นของแกถ้าเขารู้จะทำยังไง ทำไมแกถึงเอาแต่สร้างปัญหาเนี่ย
ใจเย็นนะคะคุณคีจริงๆแล้วฉันไม่ได้เป็นเมียจีหรอกค่ะ
นี่คุณ
ฉัน
มันเอาเปรียบคุณขนาดนี้คุณจะปกป้องมันอยู่อีกเหรอ นี่คุณคงรักจีนมากใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่คือว่า
นี่กด ไม่ต้องพูดอะไรละ กดเป็นเมียผม และโมจิก็เป็นลูกของผม พี่ให้ผมทำไง
นี่แกรู้ใช่ไหม ถ้าครอบครัวแอปเขารู้มันจะเกิดอะไรขึ้นน่ะ
ผมก็เลยเลือกแบบนี้ และตัดสินใจดูแลกฎแบบนี้ไงพี่
ถ้าแกแต่งงานกับแอป แล้วก็อยู่ดูแลกฎแบบนี้ไปตลอดชีวิตเหรอ
แล้วพี่จะให้ผมทิ้งกฎกับลูกเหรอกฎเป็นเมียผมนะพี่
แต่แอปเป็นคู่หมั้นของแกนะ
พี่ขี่ ที่พี่โมโหแบบเนี้ย พี่โมโหที่ผมทำผู้หญิงท้อง หรือว่าโมโหแทนแฟนเก่าตัวเองกันแน่
จี ที่ฉันยอมหลีกทางให้แกกับแอป ไม่ใช่เพื่อให้แกมาทำตัวแบบนี้กับแอป แล้วจำไว้เลยนะเว้ย ฉันเสียแอปให้แกไปแล้ว แต่ฉันจะไม่ยอมเสียงานบริษัทนี้เพราะแกอีกเด็ดขาด
จี แกนี่มันเลวจริงๆเลยนะ แย่งได้แม้กระทั่งแฟนของพี่ชายอะ
ฉันไม่ได้แย่ง แอปมาชอบฉันเองเรื่องมันซับซ้อนอะ
แต่แกกำลังทำให้ชีวิตฉันซับซ้อนตามแกไปด้วย
แล้วแกจะให้ฉันทำไง พี่คีเขาก็เข้าใจว่าฉันเป็นพ่อโมจิก็เข้าใจว่าแกเป็นแม่โมจิ
แกก็บอกความจริงไปดิ
บอกความจริง บอกยังไงให้ฉันเดินไปบอกว่าพี่คีครับ ผมทำผู้หญิงท้องก็เลยจ้างแก2 ล้านให้เป็นแม่โมจิเงี้ยเหรอ บ้าป่ะมีหวังโดนด่าหนักกว่าเดิม
ก็จริง เหตุผลเพี้ยนๆแบบนี้สมควรโดนด่าอยู่หรอก
นี่ แกก็ตามน้ำมาก่อนแล้วกันยอมเป็นเมียฉันไปก่อน
ก็แกพูดไปขนาดนั้นแล้วนี่
ช่วยไม่ได้โลกมันกลม
โลกจะไม่กลมเลยถ้าแกพาฉันไปอยู่ที่อื่นพี่น้องภาษาอะไรฮะไม่รู้ว่าพี่อยู่ที่นี่อ่ะ
รู้ดิทำไมจะไม่รู้แต่ปกติพี่คีเนี่ยเขาไม่ใช่คนที่ยุ่งเรื่องของคนอื่น ว่าแต่แกเหอะไปรู้จักพี่คีได้ไง
เรื่องมันยาว ค่อยเล่าให้ฟัง รับลูกก่อน
เอ้า